ครับผมสวัสดีครับผมมาแล้วครับสำหรับชุดลำโพง ดี ไอ วาย ที่เราออกแบบกัน ห้า วันติดครับผมคนถามมาเพียบว่าราคาเท่าไหร่ วันนี้แล้วก็เบ็ดเสร็จราคาเสร็จแล้วครับผมครับตัวนี้ตั้งราคาอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทพร้อมส่งครับผมมาเรามาดูองค์ประกอบข้าวครับชุดนี้ครับ นี่เป็นคลิปแรกนะครับผมอาจจะไม่สมบูรณ์เท่าไหร่เพราะว่าตู้เราเพิ่งออกแบบเสร็จครับผมครับมาดูองค์ประกอบข้าวชุดนี้ครับผมครับชุดนี้ก็เป็น power ครับผมมี power ครับหน้าโลโก้แล้วก็มีคำว่า เอกซาว เลยครับนะครับผม เอกซาว สกรีนใส่หน้าเลยนะครับผมครับเบ็ดเสร็จทุกอย่างครับผมไม่ว่าเป็นเพจหน้าตู้ครับก็มาแล้วนะครับผมเพจหน้าตู้ครับผมโลโก้ของเราอะไรครับเอกซาวเลยนะครับผมครับว่าเป็นเพจหลังตู้ครับนี่ครับเพจหลังตู้แล้วก็มีแล้วครับผมเพจหลังตู้จะบอกดอกจำนวนดอกจะบอกวัตต์บอกน้ำหนักทุกอย่างเลยนะครับผมในเพจนี้ครับผมสำคัญครับแบตลิเธียมครับผมแบตลิเธียมครับ ตัวนี้แบตลิเธียมทั้งหมดสี่ตัวเลยครับสี่ลูกครับผมครับสิบสองโวลต์เราใช้ step up เพิ่มขึ้นเป็นยี่สิบสี่โวลต์ทันทีครับผมครับแบตลิเธียมก็มีหลายแบบเดี๋ยวมาอธิบายกันทีหลังครับผมเป็นคลิปความรู้ครับผมพร้อมใช้ทุกอย่างครับมีที่วางแบตในตู้ด้วยแต่ตัวนี้เราใช้ไฟกับตู้นี้อยู่ครับเพราะว่าเป็นตู้ต้นแบบครับรีบมารีวิวให้ดูเพราะว่า เอฟ ซี ถามกันนะมากว่าราคาเท่าไหร่ครับผมครบเบ็ดเสร็จครับผมว่าเป็นหน้าครับเนี่ยหน้าตู้ก็มาแล้วครับผมหน้าตู้ก็มาแล้วครบเบ็ดเสร็จครับ ทั้งหมดก็เป็นงานหุ้มหนังทั้งหมดนะครับผมมีหน้าตู้สองชั้น port ลมออกหน้าครับผมครับดอกลำโพงก็จะเป็น ห้าจุดสอง นิ้วนะครับผมตู้กลางก็เป็นสามนิ้วครับแหลมก็เป็นสองนิ้วครับแหลมลงไปข้างในนะครับเพราะว่า ทำให้จุดกำเนิดเสียงเกิดขึ้นพร้อมกันนะครับผมครับกลางกับแหลมครับเกิดขึ้นพร้อมกันครับผมครับพยายามกลับไปดูคลิปผมที่มีรีวิวการวางดอกครับอันนี้ผมเอาหลักการเอาหลักการ พี เอ ครับมาใส่ด้วยครับผมครับมาเรามาทำความเข้าใจกับ port ลมหน้าที่ผมออกแบบนะครับผมตัวนี้ครับผมลมจะขึ้นมาข้างบนนะครับขึ้นมานี่ครับลมเข้ามานี่ครับผมครับ แล้วก็วิ่งมานี่ครับผมครับตำหนึ่งจุดแล้วก็โค้งมานี่ครับผมแล้วก็โค้งมานี่อีกแล้วก็ลงมานี่แล้วก็ยิงไปหน้าครับทำไมถึงทำแบบนี้เพราะว่าอยากให้ลมออกช้ากว่าดอกหน้าให้ได้ครับผมเพื่อลดจุดเฟดของดอกได้มากที่สุดครับผมเห็นไหมบางคนครับผมทำรูลมสั้นๆเวลาเปิดเครื่องก็ได้ยินเสียงดอกคลับคลับคลับครับผมเกิดจากลำโพงมันเฟดกันเองครับผมครับแล้วเราก็มีสองสูตรครับอันนี้สำหรับเปิด outdoor นะครับผมเปิด outdoor เปิดในห้องก็ได้ครับผมแต่รูปลักษณ์กระเดื่องเขาจะแข็งนิดหนึ่งครับจะไม่สู้สลับตัวที่ออกหลังครับอีกหนึ่งตัวคือตัวนี้ครับที่เราออกแบบเสร็จครับผมครับนี่ตัวนี้ก็เป็น port ลมออกหลังครับผม port ลมออกหลังครับ port ลมออกหลังจะไม่เหมาะสำหรับงานกลางแจ้งเพราะว่าครับลมออกหลังครับผมลมออกหลังอย่างนี้เขาต้องการแรงปะทะจากข้างหลังครับปะทะฝาบ้านอย่างนี้สังเกตครับว่าเราตั้งอยู่ริมกำแพงริมตัวนี้จะดังดีมากเพราะว่าเขาเดินทางเป็นวงกลมครับผมครับเสียงเขาเป็นวงกลมครับจะได้รูปลักษณ์เบสที่นุ่มๆอ้วนๆครับผมครับแต่ตัวนี้ จะได้รูปลักษณ์เบสที่แนวสดมากขึ้นแนวกระเดื่องพุ่งมากขึ้นการเดินทางของเสียงดีมากขึ้นครับผมเราออกแบบตัวนี้มาเพื่อให้ลูกค้าสามารถฟังนอกบ้านได้ฟังอยู่ไกลได้การเดินทางของเสียงก็ดีมากขึ้นครับผมครับลูกค้าก็ลองกลับไปดูคลิปที่ผมทำเป็นจะเป็นการจับ delay อะไรทุกอย่างการจับความถี่ความแตกต่างของแต่รุ่นครับผมแต่ฟังด้วยเสียงฟังด้วยอันนี้ยากแน่นอนครับเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะทำเป็นเป็นกราฟให้ดูครับผมอันนี้เป็น edit แรกครับผมเพื่อให้ฟังเสียงกันมาทีนี้เรามาทดสอบฟังเสียงกันเลยครับโม้มานานแล้วครับผมครับมาดูการเร่งครับผมตัวนี้เร่งเท่าไหร่ก็ไม่ได้ยินเสียงดอกครับผมเพราะว่าคำนวณตู้ได้เลยครับผมดูครับเร่งไงก็ไม่ได้ยินเสียงดอก
รถบินเช่าบ้านเพิ่นมาคนค่อยหารออยู่มันปีเต็มที่ค่อยไล่ชิดใจตายมาแล้ว มองไปที่เอาสลากลางบ้านที่พ่อของหลังเข้ากังจะอยู่เห็นกันคำเศร้าเข้าเบานังคุย พร้อมลุยยำน้ำเปื้อนโคลนทำหน้าหน้าฝนท้องสู่ทนเคียงหลังจำได้ไหมเนาะคำนั้นเป็นคำพูดใคร เมื่อห่างเหินไกลทำไมปล่อยใจลืมเลือน สิตายแล้ว คนคอยน้อง
ครับข้อดีของตู้ตัวนี้ออกแบบคือเล่นไงก็ไม่ได้ยินเสียงดอกครับผมครับ อันนี้เราใช้แบตลิเธียมก้อนเล็กอยู่นะครับในการทดสอบครับผมครับตามจริงจะเป็นก้อนใหญ่ตัวนี้ใส่ครับตัวนี้ก็แบตก็หมดแล้วครับเหลือแบตอยู่ขีดเดียวครับตอนนี้ครับผม <laughs> ทีนี้เรามาเดินวิเคราะห์การเดินของเสียงกันว่าเป็นยังไงครับข้ามถนนไปเลยนะครับผมก็ระวังรถที่หนึ่งนะครับผม
ของนางเด ของนางเด สู่และทีมงานเจ้าภาพสู่แดดสู่ลมเนื้อมันนี้เด้อ ช่วงแรกเป็นเดผลงานการลองกลับครับผลลำเก่าๆฝากตอนพี่น้องในมอนซึ่งในฟอนอ่อนๆฟอนงามๆน้ำกันครับ
ลูกกระเดื่องครับกลางแหลมก็มาเพราะว่าเราทำ delay ครับผม
สาวคนงามเจ้ามาฟังลำกับไผ่นอ มีไปนอคนที่มาเป็นคู่ มากับแฟนหรือว่ามากับหมู่พี่อยากจะรู้ว่ามีแฟนหรือยัง หากว่ายังมีส่งสิ่งตอบมา เป็นภาษาที่แปลว่า
มาครับมามาครับผม
I love you
เหมาะสำหรับงานกลางแจ้งเลยครับตัวนี้ครับผม
คนหนึ่งข้างเขาเป็นแฟนหรือหมู่ยังบ่มีคู่หรือว่ามีคนจอง
ตู้หน้าเปิดจะมาไม่ถึงครับตู้หน้าเปิดจะได้ยินเสียงดอกทบๆนะครับแต่ตัวนี้
พี่โฟมองมองแล้วกะมอง ส่งสายตามองจนหลงฮอดก่อนลำ
ยิ่งเร่งไม่ได้ยินเสียงดอกเลยนะครับผมลองมาสัมผัสได้เลยครับตัวนี้ครับผมครับ
พออยากโดดเวทีไปโรลำทำสาวฟังลำ
ห้าพันเก้าร้อย บาทพร้อมส่งครับตัวนี้ครับโปรเจกต์ใหม่จากเอกซาวครับ
คิดอยากขอเบอร์โทร
ตู้ ดีไอวายครับผม วันนี้เราก็เดินไปไม่ได้ครับเพราะว่า
หัวใจ
เขามาตัดหญ้าให้เราเลย
ออกมาเวทีไอ้เป็นกระเตือกระเตือน
ตัวนี้ก็อยู่ประมาณ
อยากโบน้ำเงินเดผู้สาวคนงาม
สี่สิบเมตรห้าสิบเมตรได้ครับตัวนี้เรายืนอยู่ครับ
ตา วันจำผู้สาวฟังลำมีสู่ละบ่มีเป็นละบ่
อันนี้เปิดเพลงแนวเล่นสดนะครับถ้าเปิดเพลงแนวลูกทุ่งลูกทุ่งออกดีกว่านี้แน่นอนครับแนวเล่นสด จะลูกกระเดื่องมากขึ้นครับผมจะลูกกระเดื่องแล้วทำให้ดอกเล็กๆมันทำงานยากครับผมนี่ผมเลยนำหาหาตู้ได้สูตรมาให้ลงความถี่กระเดื่องให้ได้ครับผมครับตัวนี้คือโจทย์หลักของลำโพงดอกเล็กครับผมครับลำโพงนี้จะเหมาะสำหรับพวกเพลงแดนซ์ครับพวกเพลงลูกทุ่งลูกกรุงครับยกให้เขานะครับดังนี้แน่นอนครับผม
ยอมใจช้ำจะสาวฟังลำโตไอายบ่ว่า
ไปไปกันครับทีนี้ครับผม โอ้สุดยอดครับชุดนี้ครับใบละ ห้าพันเก้าร้อย บาทครับผมพร้อมส่งถึงหน้าบ้านเลยครับราคานี้พร้อมส่งเลยนะครับไม่ว่าเป็นองค์ประกอบตัวนี้ทำพิเศษเป็นรุ่นเอกซาวเลยนะครับไม่เหมือนกับท้องตลาดทั่วไปครับผมดู port ลมก็คนละอย่างกับท้องตลาดทั่วไปครับท้องตลาดทั่วไปมีแค่ port ลมหลังเหมาะสำหรับงานในห้องเท่านั้นแต่ตัวนี้เราออกแบบพิเศษได้ทั้งกลางแจ้งทั้งในห้องได้หมดทุกอย่างครับผมใช้เวลาออกแบบก็ห้าวันกันเลยทีเดียวครับโดยใช้โปรแกรม Smart Light จับคำนวณทุกอย่างครับให้ออกทุกความถี่แน่นอนครับผมครับเอาละครับผมก็ฝากไว้อีกหนึ่งชุดครับผมกับชุดตู้ ดี ไอ วาย จากเอกซาวครับผมกับราคา ห้าพันเก้าร้อย บาทพร้อมส่งถึงหน้าบ้านท่านเลยครับผมครับขอบคุณครับผม